จักรวาลอยู่แห่งหนใด อยากจะไปเปล่งแสงเป็นดาว ส่องประกายสว่างพร่างพราว ตรงสุดปลายขอบฟ้าไกล และความงาม หนึ่งความฝัน จะไขว่คว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิด ความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ Oh, yeah. และความงามหนึ่งความฝัน จะไขว่คว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิดและความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ ให้ถึงขอบฟ้าไขว่คว้าความฝันที่ตั้งใจยืนหนึ่งเหนือเราพร่างพรายเป็นแสงแห่งจักรวาลบินไปให้ถึงขอบฟ้าไขว่คว้า เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ
ติ๊งสวัสดีครับแขกรับเชิญของเรา
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุรพารัศมีค่ะ
น้องบูรพานะครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาประกวด MRT ของพี่ๆในวันนี้ค่ะ
เรารู้สึก ภูมิใจหรือดีใจไหมครับที่รุ่นพี่เชิญมาในทำคลิปวันนี้
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่รุ่นพี่ให้เกียรติเชิญน้องบุรพามาในวันนี้นะคะ
ช่วยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ MRT 04บุรพารัศมีค่ะ
ขอชื่อแบบชื่อคณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
กำลังศึกษาอยู่อะไรเอ่ย
น้องบุรพากำลังศึกษาอยู่ คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะสาขาศิลปะการแสดงค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
โอ้ว้าวน้องศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับค่ณะศิลปกรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
อืมโลด ใช
ใช่ค่ะ
น้องมีการปรับตัวยังไงบ้างเอ่ยได้ข่าวว่าอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ค่ะน้องเข้ามาอยู่ปีหนึ่งปีแรกค่ะเราก็มีการปรับตัวโดยที่ว่าเราก็เตรียมพร้อมมาก่อนค่ะการเตรียมพร้อมเนี่ยหมายถึงเตรียมตัวเองนะคะที่ว่าจะมาอยู่กับเพื่อนในกลุ่มมากค่ะ
โอเคครับน้องมีผลงานอะไรจะฝากกับพวกเราไหมครับหรือว่าฝากทางช่องเรา
ก็ขอฝากเป็น IG นะคะ IG i 3ตัว underscore แล้วก็ bas ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ขอฝาก
ได้
ติดตามไว้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะสามารถเข้าไปทักทายหรือว่า add ไปจีบได้ไหมคะโสดหรือเปล่า
ได้ค่ะโสดค่ะโสดสนิทเลยค่ะ
เออเลิศจีบได้นะคะ
จีบได้
คติประจำใจของน้องบุรพาคืออะไรครับ
คติประจำคติประจำใจนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วต้องทำยังไงให้ดีที่สุดล่ะครับ
ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรค่ะ
แล้วมีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอย่างไรบ้างครับ
การสร้างแรงบันดาลใจเหรอคะเราก็จะ สร้างแรงบันดาลใจโดยการหาแบบไอดอลที่เราชื่นชอบนะคะเป็นกำลังใจให้เราค่ะพอแบบทำกิจกรรมเสร็จมาเราก็จะถามว่าวันนี้ฉันสวยแล้วยัง
เออ
ขอบคุณค่ะ
บอกสัดส่วนรูปร่างลักษณะหน่อยครับ
เอว26อก35รองเท้าเบอร์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีคำถามให้น้องได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
น้องพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมมากแค่ไหน
พร้อมที่สุดค่ะ
โอเคครับ คุณคิดว่าค่าของคนคืออะไรครับเริ่ม
น้องบุรพาคิดว่ากล้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับน้องบุรพาติดตาม Miss Universe Thailand 2020 ปีนี้ไหมครับ
ติดตามค่ะน้องบุรพาก็ติดตามมาตลอดเลยค่ะ
เรามีตัวเต็งอยู่ในใจแล้วใช่ไหมครับหรือว่าแบบมามืดอะไรเอ่ยเราติดตาม
ก็มีตัวเต็งอยู่ในใจแล้วค่ะแล้วน้องบุรพา
อ๋อ
ก็คิดว่าเขาน่าจะได้ค่ะ
โอเคครับ
ขอขอแบบอึบไว้ในใจก่อนดีกว่าค่ะ
โอเคแล้วเรามีMy Idol Miss Universe ในดวงใจไหมครับ
มิสยูนิเวิร์สในดวงใจนะคะน้องบุรพาชอบพี่น้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์มากเลยค่ะ
ว้าว ชอบเพราะอะไรครับน้ำตาล
เพราะว่าพี่เขาสวยค่ะอย่างพี่เขาจะมีผิวสีแทนเหมือนน้องบูรพาเลยพี่เขาก็สวย และก็ไปยืนอยู่บนเวทีสูงสุดของ Miss Universe ค่ะ คือเวทีระดับโลก
โอเค ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
ค่ะน้องบูรพานะคะ ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมโหวตให้น้องบูรพานะคะ MRT 04 บูรพารัศมีค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ทีงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ MRT 06 Summerland ขอบค่ะ
เย้ มีชื่อในวงการไหมครับ
มีค่ะ ชื่อ Summer สวยสยามงามวิไลใสบริสุทธิ์ดุจดังเพชร7กะรัตค่ะ
โอ้ my god โอ้ my god คติประจำใจของน้องซัมเมอร์คืออะไรครับ
คติประจำใจนะคะ สวยอย่างสงบตบยามจำเป็นเพราะเรา ขอใหม่ค่ะ สวยอย่างสยบ ขอใหม่ค่ะ สวยอย่างสงบตบยามจำเป็นตอแหลอย่างเลือดเย็นเพราะเราเป็น กระเทยไฮโซค่ะ
เออแล้วน้องซัมเมอร์ศึกษาอยู่เรียนอยู่คณะอะไรยังไงอะครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ค่ะ
โอเค น้องซัมเมอร์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับการมาทำคลิปในครั้งนี้
ก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีความสุขอย่าหยุดที่จะทำค่ะจงลงมือทำมันเลยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยอย่างการที่เราได้ลงมือทำแล้วเนี่ย มันจะส่งผลดีหรือผลเสียออกมาดีออกมาเสียอย่างน้อยเราก็ได้ทำมันค่ะ
คิดว่าเราสวยไหมครับ
ก็ระดับหนึ่งอะค่ะ
เออ
จับต้องได้
โอเคแล้วมีอะไรจะฝากผลงานไหมครับผลงานอะไรที่ผ่านมาหรือว่ากำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมเอ่ย
อืมค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์ Star Wars นะคะก็กำลัง ได้รับบทเป็นนางเอกเต็มเรื่องเต็มแบบรูปแบบจริงๆแล้วก็มีการปรับลุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝึกในเรื่องของ inner แล้วก็การแสดงจาก ครูมังคุดแล้วก็ train เรื่องการเดินจาก mentor ลูกกวดนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
โอเคครับฝากน้องซัมเมอร์ด้วยนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะ
รอบที่แล้วเนี่ยเราถามน้องบูรพาไปแล้วนะครับสำหรับคำถามคุณพร้อมไหมเอ่ยคุณซัมเมอร์
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ผมจะถามคุณนะคุณโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคพร้อมมากคำถามนะครับมีอยู่ว่าคุณคิดอย่างไรกับคำว่าเกรุกครับเริ่ม
ค่ะสำหรับเกรุกนะคะอัลลีดเกรุกนะคะตอนนี้นะก็เป็นที่ขาดตลาดในที่เรียกว่าขาดทางการด้านการตลาดมากๆเลยค่ะเกรุกเพราะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปสีส้ม Hornet Blue D และก็ Tinder นะคะก็จะเห็นได้ว่าจะมีเก้งรักที่แอปแต่ง แอปเนี่ยแต่งตัวเป็นเก้งรุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยมันขัดกับภาพลักษณ์ที่มันพูดถึงว่าแต่งหน้าทาคิ้วแต่ดูเป็นเก้งรุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะเป็นรุกหรือรับเนี่ยมันไม่สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าความรักมันไม่ได้กำจัดเพศจำกัดเพศอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มันไม่ผิดเลยค่ะการที่เราจะมาเปิดกว้างสำหรับเกย์รุก
ห้า
รับกับเกย์รับหรือว่าเกย์รับกับเกย์รับ
สี่ สาม
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ เราติดตาม Miss Universe Thailand ปีนี้ไหมครับ
ติดตามค่ะติดตามมากๆเลยแล้วก็จับตาดูทุกฝีก้าวแล้วก็ดูว่านางงามคนไหนเนี่ยมีความพัฒนาการอย่างไรบ้างแล้วก็มี power ในการที่จะมาประกวดในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะแล้วก็ดูแล้วนะคะปีนี้ก็มีตัวเต็งที่เรียกว่ามี ก็เยอะอยู่ค่ะแล้วก็แต่ละคนก็มีศักยภาพในการที่จะประกวดมากแล้วก็มีความพร้อมที่จะไปคว้ามงที่3มาให้กับประเทศไทยของเราค่ะ
เลิศแล้วน้องมีไอดอลไหมครับ Miss Universe เป็นไอดอลเป็นของตัวเองอะครับในดวงใจ
มีค่ะมีเลยค่ะคนนี้เลยต้องบอกว่าแซ่บมากแล้วก็ซีนได้ทุกสถานการณ์ค่ะนั่นก็คือคุณพี่ชุติมาจุรงเดชนะคะก็เป็น มาไอดอลที่รู้สึกว่ามันชัดมากสำหรับซัมเมอร์มากๆค่ะพี่เขาเก่งมากแล้วก็ดูมีความพยายามดูไม่เหนื่อยไม่ล้าเลยแล้วก็ พร้อมกับทุกสถานการณ์ในการประกวดค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับซัมเมอร์โอเคบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นมาถึงช่วงของสุดท้ายแล้วนะคะท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะน้องคุณบูรพา
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าถ้าเราพูดอะไรผิดพลาดไปกันก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะคะขอโทษไว้ก่อนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเจตนาของเราเนี่ยเจตนาของเราคือว่า
ใช่
เราเนี่ยก็เป็นช่องทางช่องหนึ่งที่มีใจรัก เป็นใจรักในการชมแล้วก็ติดตามนางงามนะคะของประเทศเราแล้วก็ต่างทั่วโลกเลยนะคะก็สำหรับวันที่ 14 กันยายนนี้นะคะน้องบูรพาก็
ใช่ค่ะพี่ซัมเมอร์
สามารถไป ติดตามกันได้นะคะที่
ไอคอนสยามค่ะ
ไอคอนสยามนะคะสำหรับ 30 คนที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วถูกไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ่านเข้ามาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะติดตามแล้วก็จะมา reaction ในแต่ละอย่างของเราด้วย
ใช่จะมาลุ้นกันว่า
ว่าคนนี้มีการพัฒนาการอย่างไรแล้วก็มีศักยภาพมากพอเพียงไหนในเรื่องของทัศนคติแล้วก็การเดินนะคะแล้วก็ความสวยที่จะไปคว้ามงที่3มาให้กับประเทศของเรานะคะก็
ใช่
หวังว่าทุกคนชาวไทยนะคะก็ช่วยกันเป็นกำลัง แรงเชียร์แรงใจนะคะให้กับสาวงามทั้งหมดที่ประกวดในวันนี้ด้วยนะคะก็
เชียร์ใจ
สำหรับเราก็อย่างที่บอกค่ะว่ารักนางงามจริงๆแล้วก็จุดประสงค์หลักที่ทำขึ้นมาเพราะว่าใจรักนะคะไม่ได้มีการแอนตี้อะไรเกิดขึ้นเด็ดแน่นอนเพราะว่าเราก็ อย่างที่ว่านะคะถ้าไม่รักจริงๆวันนี้ก็คงไม่มา
ไม่ใส่ชุดขนาดนี้หรอกค่ะ
แต่ง ใช่ไหมคงไม่มาเขียวไม่มาฝ่าขนาดนี้หรอกค่ะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องบูรพาด้วยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ทุ่มเทกับการทำคลิปในครั้งนี้มากนะคะก็ขอบคุณจริงๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะชวนมาอีกเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะเราต้องขอฝากทุกคนนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe
เอา
<laughs> เราก็ต้องขอฝากทุกคนนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่ง ด้วยนะคะก็
กับช่องที่มีชื่อว่า
Eagle Channel ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราเสร็จแล้วก็ไปดูกันนะคะว่า30คนจะมีใครบ้างแล้วก็สวยกันขนาดไหนค่ะไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
Be the real you to find your true power.
ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูนางงามทั้งสองคนนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่
เดี๋ยวนี้แม่ว่าล้างปากค่ะกินแล้วก็ล้างมังนะคะปากเป็นล้างมังค่ะไม่ใช่ฉันล้างคุณเดียวเนาะกินแล้วอ่ะพากันต้ามังตักแล้วอ่ะ โอ้ย ตั้งน้ำซุปกันหลังเดี๋ยวข้าไปเสร็จในโกสวนมาทำได้แล้วนะ
อะไรด้วย
น้องค่ะ
เมืองถ่ายคลิปอยู่
รอบแรก
ถ่ายคลิปอยู่
เลยค่ะดูไปเลยค่ะแบบน้ำแบบกินแล้วไม่ล้างหมากเลยค่ะน้อง โลงงมากอยู่โต๊ะ
เอาลบปลาเลยครับ
ลบบาดหลักหม้อกูค่ะ
ไม่มีใครเอาหรอลบปลา
วันนี้หลักหม้อมาก ตากิบทีไดมอน้อยหนึ่งน้อยกันกูมอส